แหมมันช่างหอมฉุย ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
We come back to the hotel.
Yeah.
A video for me?
Yeah, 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 yeah. ไปทางนี้
ลงได้ป่าวะ อ๋อมันมีร่องที่ขึ้นกันอยู่เนาะ
ใช่ครับมีร่องตรงนั้นอ่ะ
โอ้ โดด
มีอะไรเสียบป่ะ
แต่น้ำเชี่ยวมากครับน้ำเชี่ยวแต่ไม่ลึก
มันมันไม่ไหล มาเลย
โอ้ น้ำเชี่ยวมาก
น้องอยู่ฝั่งนี้อายอยู่ฝั่งนั้นสองฝั่งขมวนสวรรค์ฮักกันบ้านบุงนาวางบอกไกลบอกไกลไสเสบังไฟกันกลางฝากเสียงลอยล้อมข้ามฝั่งบ่าวสวรรค์อายอย่าเปลี่ยนใจ น้องอยู่ฝั่งนี้อายอยู่ฝั่งนั้นสองฝั่งแห่งสายสัมพันธ์นัดกันเที่ยวกลางหาดทรายบ้านบุงนาวาฮักอายมันหมายตั้งใจสัญญาเป็นเคยเป็นไพ่มันหมายกับอายแต่งงานห่วงอายมองไปจากฝั่งทางนี้วิงวอนเจ้าแม่นาคีย่านคนดีอายเปลี่ยนแปรผันตั้งใจจดจ่อยืนรอคอยอายทุกวันหากบ่ได้บ่าวสวรรค์สาวนาวางต้องกั้นใจ ตายน้องอยู่ฝั่งนี้อายอยู่ฝั่งนั้นสองฝั่งขมวนสวรรค์ฮักกันอย่ามีเสื่อมคลายบ้านบุงนาวางฮักใครมันหมายตั้งใจสิ้นออกพรรษาเมื่อใดหันมากไป แต่งสาวนาวา ห่วงอายมองไปจากฝั่งทางนี้ วิงวอนเจ้าแม่นาคีย่านคนดีอายเปลี่ยนแปรผัน ตั้งใจจดจ่อยืนรอคอยอายทุกวัน หากบ่ได้เบาสวรรค์สาวนาวางต้องกั้นใจ ตาย น้องอยู่ฝั่งนี้อายอยู่ฝั่งนั้น สองฝั่งขมวนสวรรค์ฮักกันอย่ามีเสื่อมคลาย บ้านบุงนาวางฮักเคยมันหมายตั้งใจ ทินออกพรรษาเมื่อใดหันมากไป แต่งสาวนาวา
Yeah, this is my friend's friend. Do you know the meaning of uh, the, the name of the waterfall?
No.
ตาดม่วน Uh, you know, uh, ม่วน
But
mean happy. ม่วนม่วน mean happy.
mean happy.
Yes, ม่วนม่วน <laughs> ข้ามน้ำสองสามน้ำ <laughs> มีหลายท่าเว้ย
เดี๋ยวยกมือเฮ
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้า สี่สาม สองหนึ่ง ศูนย์โอเค
พ่อแม่พี่น้องจะได้ถึงเบาชีวิตเอา ยังมีขาเขาต้องอยู่ในระเบียบแค่ตามที่เพิ่นนำพาอย่าทำโตนอกคอกจนมันเกิดปัญหาเพราะสิ่งที่มันติดตามมาอันเป็นความโศกเศร้ามีลูกเขาบ่ลูกปี้หลานเขาบ่หลานโซนนี่เขาอยู่บ้านอย่าทำตัวดื้ออย่าทำตัวด้านเดี๋ยวลูกตบสมองไหล เนี่ยก็ง่ายหลายก็ได้ลอยดาวสบอดี
ปกป้องตัวเองให้ดีหน้ากากที่มีใส่ หักห้ามใจอยู่ลิ้นกินเที่ยวกักตัวเองอยู่คนเดียวถึงจะเปลี่ยว
อ่ะตรงนี้เลยนะ
ใจ
อ่าให้มันประมาณสัก แปดวิแปดวินาทีพอ
แล้วเราจะผ่านไป แล้วเราสิผ่านไป ได้ได้
เอาเลยถ่ายเลย
เด้อไอเด้อเด้อไอเด้อล้างมือเด้อใส่แมสเด้ออย่าจับปากเด้ออย่าเสียงดังเด้ออย่าซุ่มแซวเด้อหยุดที
พอแล้ว อีกทีหนึ่ง แปดวิพอ